Case study ที่ไม่เหมือนกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมีตัวอย่างให้ดูว่า
ในยุคที่เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดและมีการประยุกต์ใช้ที่หลากหลายจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง
ถ้าเป็น case study ที่เป็นแอปพลิเคชันต้องใช้ยังไง
ปรับตัวให้เท่าทันทางด้านเทคโนโลยี
case study ที่เป็นสินค้าจะต้องใช้ยังไงนะครับ
โดยอาศัยกระบวนการแนวความคิด
ตรงนี้นะครับ
รู้วิธีการพัฒนา
การนำเสนอที่เป็นรูปแบบของการใช้น้ำเสียงนะครับหรือการพูดคุยตรงนี้ค่อนข้างสำคัญด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเรากำลังจะอธิบายใช่ไหมครับให้กับ
และรู้วิธีการขาย ในการสร้างเส้นทาง เป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่สู่อาชีพในยุคดิจิทัล โดยคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ได้จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ Train the Trainer to Smart Startup
ผู้ที่เขา ให้ทุนเรานะครับหรือเป็นคณะกรรมการที่ต้องฟังนะครับในสิ่งที่เรา
ปั้นวิทยากรมืออาชีพ
คิดวิเคราะห์กันมาทั้งกลุ่มเนี่ยนะครับกับ canvas ทั้งเก้าช่องเนี่ยนะครับให้เขาได้เข้าใจ
สู่การสร้างสตาร์ทอัพ โดยกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นเพื่อ train อาจารย์และนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมให้มีความรู้ความเข้าใจ
เพราะฉะนั้นบางจุดตรงไหนที่นักศึกษาต้องการจะเน้นนะครับ ก็อาจจะใช้เสียงนะครับเข้าไปเน้นนะครับ
รวมถึงทักษะในการสร้างธุรกิจสตาร์ทอัพนั่นเองค่ะ
ตรงไหนที่ต้องการจะพูดนะครับ
คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ จัดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ Train the Trainer to Smart Startup ปั้นวิทยากรมืออาชีพสู่การสร้าง Startup ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมบรรทายศรี โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กนกโตสุรัตน์ ปฏิบัติหน้าที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีเปิด และได้รับเกียรติจากทีมวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ทั้ง หก ท่าน เป็นทีมวิทยากรมืออาชีพ ที่มีความรู้ความสามารถให้ความรู้ในครั้งนี้ ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมจะได้รับความรู้ความเข้าใจ รวมถึงทักษะในธุรกิจสตาร์ทอัพ เช่น ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสตาร์ทอัพ การเขียนแผนธุรกิจ การคำนวณ พี บี เอ็น พี วี รวมถึง ไอ อาร์ อาร์ เพื่อมีความพร้อมในการเป็นพี่เลี้ยงหรือเทรนเนอร์ ให้แก่กลุ่มเป้าหมายทั้ง สาม โรงเรียนในกิจกรรมลำดับถัดไปของโครงการ และพร้อมที่จะเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่อย่างมีคุณภาพ
โครงการ Train the Trainer to Smart Startup สำหรับคณะวิทยาการจัดการครั้งนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทีมงานจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ที่มาช่วยแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับทีมงานบุคลากร นักศึกษาและคณาจารย์ของคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ที่จะได้นำความรู้ต่างๆ ไปร่วมกันพัฒนาสร้างสรรค์ยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาชุมชน อันเป็นนโยบายที่สำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ในโครงการพัฒนาและยกระดับผู้ประกอบการชุมชน ภายใต้ อัตลักษณ์และทรัพยากรชุมชน โดยเราคาดหวังว่าผู้ประกอบการชุมชนจะได้รับการถ่ายทอดความรู้จากนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาที่เป็นกำลังสำคัญสำหรับการพัฒนาสตาร์ทอัพของเราในลำดับต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าการดำเนินงานครั้งนี้จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลย ถ้าหากว่าเราไม่มีพี่เลี้ยงที่มีคุณภาพ ที่เป็นนักศึกษาของคณะวิทยาการจัดการเองที่สามารถถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนได้อย่างแท้จริง ขอบคุณค่ะ